ในหัวข้อนี้เนี่ยผมก็ได้พูดประมาณ 2-3 ครั้ง แล้วก็ได้พยายามไต่ตรองดูนะครับว่าจากที่เราได้ดูคลิปวิดีโอด้วยกันเนี่ยนะครับ แล้วเราจะนำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตของเราอย่างไร หรือว่าประสบการณ์ของเราที่อาจจะได้แบ่งปันในกลุ่มย่อยแล้วเนี่ยผมก็มองดูว่าก็ยังคงมีอีกหลายๆประสบการณ์นะครับในชีวิตเราที่เราพบว่าพระเนี่ยก็นำทางเราอยู่ แล้วก็ยังคงนำทางเราต่อไป เพราะฉะนั้นจากบทสดุดีที่ 32 ข้อที่ 8 เนี่ยนะครับ พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะนำเราแล้วก็สั่งสอนเราในหนทางที่เราควรจะไป แล้วก็จะให้คำแนะนำเรานะครับ แล้วก็มองดูเราอยู่ในการเดินทางบนโลกใบนี้ ซึ่งก็เป็นคำที่อาจจะว่าปลอบประโลมใจให้กับพวกเราทุกๆคนที่มีความเชื่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคาทอลิกก็ดี หรือว่าพี่น้องคริสเตียนก็ดี หรือผู้ที่มีความเชื่อในพระเจ้าก็ดีเนี่ยนะครับทำให้เห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้าเนี่ยมีความแน่นแฟ้นอย่างมาก และพระเจ้าเองก็เป็นผู้ที่ไม่ได้ปล่อยปละละเลย ลูกๆของพระองค์นะครับ ตัวเราแต่ละคนก็มีคุณค่าในสายตาของพระเจ้าเสมอ เพราะฉะนั้นแล้วบทบาทการนำของพระเจ้าในชีวิตของมนุษย์ทุกๆคนนั้น จึงเป็นบทบาทที่สำคัญ แล้วก็อยู่บนพื้นฐานของความรัก และก็ความเมตตาของพระเจ้าที่มีต่อพวกเราทุกๆคน อันนี้ก็จะสรุปคร่าวๆนะครับ จากวิดีโอที่เราได้รับชมรับฟังไปด้วยกันนะครับ ในตอนนี้ก็จะมี 5 ด้านใหญ่ๆ ใช่ไหมครับ ที่เราได้รับฟังร่วมกันก็คือการนำผ่านทางพระคัมภีร์หรือว่าข้อคิดเรื่องราวต่างๆในพระคัมภีร์ที่สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเรา พระเจ้าก็นำเราด้วยพระวาจาของพระองค์ อีกด้านหนึ่งเราเห็นรูปนกพิราบนะครับ พระเจ้าก็ใช้พระจิตของพระองค์ หรือทางพี่น้องคริสเตียนอาจจะเรียกว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ใช่ไหมครับ ในการที่จะนำทางเราด้วยจิตของพระเจ้า เป็นจิตแห่งความดีงาม ด้านล่างซ้ายนะครับ พูดถึงเรื่องของ the blessings of the fellowship ก็คือเพื่อนพี่น้องที่อยู่รอบข้างเราที่มีความเชื่อด้วยกันกับพวกเรา ก็เป็นบุคคลที่มีบทบาทสำคัญที่พระเจ้าก็จะใช้พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยนะครับ ในการนำเราไปสู่หนทางที่ดีงามด้วยก็เป็นได้ ด้านล่างมุมขวานะครับ พูดถึงเรื่อง sign of the time ก็คือเครื่องหมายของกาลเวลา หรือว่าสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของพวกเรา พระเจ้าก็ใช้เรื่องราวเหล่านั้นในการบอกในการสอนเราได้เช่นเดียวกัน และตรงกลางก็พูดถึงเรื่องของ common sense นะครับ ถ้าจะ เชื่อมโยงกับคำที่อาจจะบอกว่ามีความหมายที่ลึกซึ้งตรงนี้ก็คือในเรื่องของ discernment หรือว่าการไตร่ตรองอย่างลึกซึ้งในชีวิตของเรา เพื่อที่เรานั้นจะได้ยินเสียงของพระได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เราจะเข้าใจน้ำพระทัยของพระเนี่ยได้ดียิ่งขึ้น ผ่านทางการที่เรามีการไตร่ตรองที่ดี แล้วก็ใช้อาจจะบอกว่าใช้วิจารณญาณที่ดีในการเลือกสิ่งต่างๆให้กับชีวิตของเรา รวมไปถึงวิถีทางในการดำเนินชีวิตของเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการสรุปในภาพรวมจากวิดีโอ ส่วนสิ่งที่ผมอยากจะแบ่งปันจริงๆก็ได้พูดเรื่องนี้มาพอสมควรนะครับ คนที่เคยได้ฟังแล้ว แต่วันนี้ก็อยากจะเน้นเพิ่มเติมเป็นพิเศษในเรื่องของ discernment นะครับ เรื่องของการไตร่ตรอง จอห์นไปเปอร์เนี่ยนะครับได้นำเสนอ 4 ทางใหญ่ๆที่พระเจ้าเนี่ย ได้ใช้ในการนำชีวิตของพวกเรามนุษย์ทุกๆคน อันแรกก็คือในเรื่องของคำบัญชาของพระเจ้า อันที่สองเรื่องของทิศทางที่พระองค์ใช้นำพวกเรา อันที่สามก็คือการไตร่ตรองนะครับ คือกระบวนการที่เรานำมาใช้เพื่อทบทวนชีวิต แล้วก็เพื่อตัดสินใจเลือกบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้เรา นั้นได้ใกล้ชิดกับพระมากยิ่งขึ้น และสุดท้ายก็คือเป็นการแจ้งบอกของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตมนุษย์ทุกๆคนนะครับ เดี๋ยวผมไปในแต่ละอันเพื่อสรุปให้กับพวกเราในค่ำคืนนี้นะครับ ในเรื่องแรกเนี่ยนะครับ ในเรื่องของคำบัญชาเน้นที่ God's will หรือว่าน้ำพระทัยของพระนะครับ พระเจ้าเนี่ยก็ได้กำหนดได้ออกแบบสถานการณ์ต่างๆ เพื่อที่เรานั้นจะได้ไปยังที่ที่พระองค์ต้องการจะให้เราไป อันนี้คือการฟังเสียงของพระจริงๆในชีวิตของเรา ในทุกๆวันนะครับ เราสามารถที่จะใช้เวลารำพึงไตร่ตรองนะครับ ในความเงียบในการภาวนาของเรา แล้วก็พยายามที่จะ นิ่งให้ได้มากที่สุด เพื่อที่เรานั้นจะได้ค้นหาแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้าในชีวิตของเราในแต่ละวัน น้ำพระทัยของพระนะครับ อย่างที่เราเห็นในภาพนี้นะมันมีทั้งความสว่างแล้วก็มีทั้งความมืด บางทีน้ำพระทัยของพระก็อยู่ ในความสุข ในความชื่นชมยินดี ในความสมหวัง ในความสำเร็จ ในสันติที่เกิดในจิตใจของเรา ก็อาจจะเป็นมุมที่มีแสงสว่างในชีวิต แต่นั่นก็ยังไม่ได้ใช่ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าในความไม่สมบูรณ์แบบของโลกใบนี้ เราก็ยังมีอีกด้านหนึ่งที่ชีวิตเราก็ต้องเจอในความเป็นมนุษย์ ในการเดินทางบนโลกที่ไม่สมบูรณ์แบบ อาจจะมีเรื่องร้ายๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรานะครับ มีความทุกข์ความยาก ความลำบากต่างๆ ความผิดหวัง ความล้มเหลว เชื่อว่าในชีวิตของพวกเราก็คงมีเรื่องราวเหล่านี้ผ่านเข้ามาไม่มากก็น้อย หรือปัญหาในชีวิตประจำวันก็เป็นอีกด้านหนึ่ง ถ้าเรามองดูแล้วนะครับ น้ำพระทัยของพระก็ มีได้ในทุกรูปแบบ ตราบใดที่เรายังใช้ชีวิตอยู่บนโลกที่ไม่สมบูรณ์แบบและตัวเราเองก็ยังต้องการการเติมเต็มจากพระเจ้าเพราะฉะนั้นความไม่สมบูรณ์แบบของโลกนี้ความไม่สมบูรณ์แบบของชีวิตมนุษย์เองการที่เรายังไม่ได้เติมเต็มชีวิตอย่างเต็มที่ก็จะมีเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ที่ผ่านเข้ามานะครับแต่ว่าเราจะมองสิ่งต่างๆเหล่านี้ด้วยสายตาแห่งความเชื่อนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้าเนี่ย ถ้าเราเข้าใจได้ลึกซึ้งขึ้นแม้ในความยากลำบากแม้ในความผิดหวังแม้ในความล้มเหลวนั่นก็จะกลายเป็นบทเรียนที่มีคุณค่าและทำให้เรานั้นได้เข้าใจสัจธรรมความจริงของโลกใบนี้ที่เป็นของชั่วคราวเนี่ยนะครับได้ดียิ่งขึ้นอันนี้เป็นประเด็นที่1นะครับ อันที่2พระเจ้าก็ได้ใช้ทิศทางนะครับผ่านทางพระคัมภีร์ในการนำเรา อันนี้จาก คลิปวิดีโอก็พูดในเรื่องของการใช้พระคัมภีร์นะครับแล้วก็ของจอห์นไปเปอร์เองก็ใช้พระคัมภีร์เหมือนกันว่าพระเจ้าเนี่ยได้ประทานคำสั่งและคำสอนให้กับพวกเราแต่ละคนผ่านทางพระวาจาของพระองค์ในพระคัมภีร์อันศักดิ์สิทธิ์ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในพระคัมภีร์มีไฮไลท์อะไรใหญ่ๆนะครับที่เราได้ยินบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพระบัญญัติ10ประการนะครับเราก็ได้ใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตพระบัญญัติแห่งความรักอันนี้เป็นบทสรุปที่พระเยซูเจ้าได้สรุปกฎเกณฑ์ทั้งหมดนะครับในพระคัมภีร์ให้เราอยู่ในบัญญัติแห่งความรักที่ยิ่งใหญ่ นอกเหนือจากนั้นก็มีบทเทศบนภูเขานะครับหรือเราจะเคยได้ยินภาษาไทยที่แปลออกมาอีกคำหนึ่งก็คือมหาบุญญาลาภนั่นเองนะครับก็คือการดำเนินชีวิตในคุณค่าที่อาจจะดูสวนทางกับกระแสของโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นการเป็นผู้มีใจยากจนผู้มีใจอ่อนโยนเป็นบุคคลที่ยอมถูกเบียดเบียนเพราะความชอบธรรมนะครับหรือการเป็นคนมีใจเมตตาใจบริสุทธิ์ต่างๆก็เป็นค่านิยมที่พระเยซูเจ้าได้มอบให้กับ ลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าสานุศิษย์ของพระองค์ในบทเทศบนภูเขาซึ่งเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ดีนะครับนอกเหนือจากนั้นก็จะมีในเรื่องของบทจดหมายของนักบุญเปาโลนะครับถึงชาวเมืองต่างๆตรงนั้นก็เป็นเรื่องราวที่จะนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราพระเจ้าก็ใช้เรื่องราวต่างๆเหล่านี้ในพระคัมภีร์เพื่อนำชีวิตของพวกเรานะครับอยู่ที่พวกเรานั้นจะนำพระวาจาของพระเจ้านั้นมาประยุกต์ใช้มากน้อยเพียงใดในชีวิต นอกเหนือจากนี้นะครับที่เราเห็นแล้วก็เป็นอาจจะบอกเป็นบทสรุปที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของพระเยซูเจ้าก็คือพระองค์ ยอมนะครับแม้กระทั่งยอมตายบนไม้กางเขนเพื่อยืนยันถึงความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าและพระองค์ก็เชิญชวนให้เรานั้นไม่ได้รักเพียงแค่คนที่น่ารักหรือว่าคนที่ดีกับเราเท่านั้นแต่พระองค์ก็ เชิญชวนเราให้ก้าวไปไกลกว่านั้นก็คือการรักได้แม้กระทั่งศัตรูของเราหรือว่าคนที่ทำร้ายเรานั่นเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่เป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไขนะครับที่พระเยซูเจ้าได้ทำให้เรา เห็นเป็นแบบอย่างผ่านทางชีวิตจริงของพระองค์อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่สำคัญในพระคัมภีร์นะครับ ส่วนประเด็นที่ 3 พูดถึงเรื่อง discernment หรือว่าการไตร่ตรอง ซึ่งผมก็จะให้มิติมุมมองเพิ่มเติมนะครับในเรื่องนี้เป็นพิเศษในค่ำคืนนี้ การไตร่ตรองเนี่ยนะครับ พระเจ้าก็ให้กระบวนการนี้มากับชีวิตของพวกเรา เพื่อเราจะได้ใช้นะครับพระคัมภีร์ใช้ความจริงที่ถูกบันทึกเอาไว้ในพระคัมภีร์เนี่ยมาประยุกต์ให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆของชีวิตประจำวันของเรา เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องทำเรียกว่า discernment อยู่เสมอนะครับไตร่ตรองชีวิตในทุกๆวันอยู่สม่ำเสมอ ในบทจดหมายของท่านนบุญยรนะครับฉบับที่ 1 บทที่ 4 ข้อที่ 1 นะครับพูดว่าให้เรานะครับอย่าเพิ่งเชื่อในทุกๆจิต ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา แต่เราจำเป็นที่จะต้องทดสอบนะครับว่าจิตที่ผ่านเข้ามาเนี่ยนะครับว่าเป็นจิตที่มาจากพระเจ้า หรือว่าเป็นจิตที่มาจากเขาเรียกว่า false prophet ก็คือประกาศกเท็จเทียม ที่ มีอยู่มากมายในโลกใบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการ discernment จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ อันนี้ผมก็ ถ้าจะพูดถึงเรื่องของการไตร่ตรองหรือว่าการคร่ำครวญอย่างลึกซึ้งถึงชีวิตภายในนะครับ แนวทางของเยซูอิตก็เป็นแนวทางที่อาจจะบอกเป็นที่นิยมนะครับ ของคณะนักบวชนี้ ซึ่งนักบุญอิยาซิโอเป็นผู้ตั้งคณะเนี่ยนะครับ การไตร่ตรองเนี่ยมาจากคำภาษาลาตินนะครับคำว่า discernere นะครับแปลว่าแยกแยะนะครับ distinguish หรือว่า separate เป็นการแยกแยะ นั้นการไตร่ตรองจึงหมายถึงการแยกแยะว่าอะไรนำเราเข้าไปใกล้พระมากขึ้น และเข้าถึงน้ำพระทัยของพระได้ดียิ่งขึ้นนะครับ นี่คือกระบวนการไตร่ตรอง แล้วก็นักบุญอิยาซิโอได้นำเสนอนะครับ แบบวิธีการง่ายๆเลยให้เรา มองแล้วก็ลำพึงภาวนาไตร่ตรองให้ลึกซึ้งว่ามันมีการขับเคลื่อนอะไรภายในหัวใจของเรา ระหว่างสองการขับเคลื่อนนี้นะครับ การขับเคลื่อนที่ 1 หรือว่าภาษาอังกฤษเราเรียกว่าเป็น movement นะครับ movement ที่1เนี่ยก็คือจิตแห่งความดีที่ท่านเรียกว่า good spirit อีกการขับเคลื่อนหนึ่งก็คือการขับเคลื่อนของจิตแห่งความชั่วร้าย หรือว่า evil spirit เพราะฉะนั้นในความคิดในความรู้สึกและการกระทำของเรานะถ้าเราไตร่ตรองอย่างดีในแต่ละวันแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่าการความคิดก็ดีความรู้สึกและการกระทำของเราในเหตุการณ์ต่างๆเนี่ย มันได้นำเราเข้าใกล้พระมากขึ้น หรือนำเราออกห่างจากพระมากขึ้น สิ่งที่จะเป็นตัวบ่งชี้ที่ชัดเจนนะครับ ผ่านทางแนวคิดหรือว่ากระบวนการไตร่ตรองของนักบุญอิยาซิโอเนี่ยนะครับของแนวของเยซูอิตเนี่ยนะครับเขาให้ ตัวเขาเรียกว่า indicator หรือว่าตัวบ่งชี้เนี่ยอยู่ใน 2 อันนี้นะครับ อันแรกก็คือ consolation คือการปลอบประโลม อีกอันหนึ่งคือ desolation หรือว่าความหดหู่ที่เกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราพบสันติ เราพบความชื่นชมยินดีภายในใจของเราจริงๆ ตัวนี้แหละนะครับที่บอกว่าเป็นตัวบ่งชี้ถึงการปลอบประโลมทางจิตใจ ซึ่งเป็นผลของจิตแห่งความดี ถ้าพี่น้องลองสังเกตดูนะครับ เวลาที่เราทำดีให้กับใครสักคนหนึ่งเนี่ยบางทีเหนื่อยร่างกายมากๆนะครับ เหนื่อยทำโอทุ่มเททุกอย่าง หรือว่าการไปเป็นจิตอาสาก็ดี การไปทำงานสังคมสงเคราะห์ก็ดี หรือว่าการทำดีบางสิ่งบางอย่างบางทีมันออกแรงแล้วเหนื่อย แต่ว่าเราพบกับสันติ เราพบกับความชื่นชม เราพบกับความอิ่มเอิบใจนะครับ อันนี้แหละครับที่เป็นผล ที่มันมาจากจิตแห่งความดี ที่เราพบเขาเรียกว่า consolation พบการปลอบประโลมใจ ความอิ่มเอิบใจ นั่นคือผลของการทำดี นี่คือจิตแห่งความดีที่นำเรา แล้วก็ผลตัวนี้เองที่นำเราใกล้ชิดกับพระมากขึ้นนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ ในด้านของความหดหู่ใจ ความสิ้นหวังทางจิตใจ ก็คือเป็นผลจากจิตแห่งความชั่วร้าย มนุษย์เนี่ยเองเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะในมิติของจิตวิทยาเอง เวลาเราทำไม่ดีกับใครเนี่ย ไปทะเลาะเบาะแว้งกับใคร ไปต่อว่าใคร ไปนินทาว่าร้ายใคร หรือว่า มีเรื่องกับใคร ไปขโมยของใคร ทำชั่วร้ายมาเนี่ย จิตใจไม่พบกับความสุข ไม่พบกับสันติในใจนะ มันจะวุ่นวายใจตลอดเวลา ซึ่งนบุญอิยาซิโอก็บอกว่าถ้าเราเดินตามจิตแห่งความชั่วร้าย desolation ก็จะเป็นตัวบ่งชี้ ก็คือความแห้งแล้งในจิตใจ ความหดหู่ในจิตใจ ความสิ้นหวังที่เกิดขึ้นในจิตใจนะครับ อันนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับ เป็นมิติมุมมองด้าน การไตร่ตรองหรือว่า discernment ซึ่งผม ตั้งใจนะครับที่จะหยิบยกของแนวทางของเยสุอิตมาแบ่งปันในค่ำคืนนี้เป็นพิเศษ ซึ่งจอห์นไปเปอร์ก็บอกว่า วิธีการไตร่ตรองแบบนี้เองก็เป็นการนำของพระนะครับในชีวิตของพวกเรา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราอยากจะนำเรื่องราวเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้แบบง่ายๆ ก็คือเราก็ไตร่ตรองได้ทุกวันนะครับว่าอันนี้มันเป็นจิตที่ดี หรือว่าเป็นจิตที่ไม่ดีที่กำลังพูดกับเราอยู่ ที่กำลังนำเราอยู่ ถ้าเป็นจิตที่ดีเราก็จะพบสันติและความชื่นชม ความอิ่มเอิบใจ แต่ถ้าเป็นจิตที่ไม่ดี มันจะนำความหดหู่ นำความสิ้นหวัง นำความหวาดกลัวมาสู่ชีวิตของเรานะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับของจอห์นไพเปอร์ก็พูดถึงเรื่องการแจ้งบอก พระเจ้าได้แจ้งบอกกับเราว่าเราควรทำอย่างไร ในประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับ พระเจ้าก็ได้ใช้วิธีการเยอะแยะมากมายที่จะแจ้งบอกกับมนุษย์ในประวัติศาสตร์แห่งความรอด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนิมิตนะครับ ที่พระองค์ใช้นิมิตกับ โมเสสก็ดีหรือว่าใครต่างๆก็ดีเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวในพระคัมภีร์ที่เราหาอ่านได้การตรัสโดยตรงของพระเจ้าเช่นพระเจ้าตรัสว่านะครับถ้าเราเห็นบทนี้ในพระคัมภีร์เนี่ยนี่คือการตรัสโดยตรงของพระเจ้า ผ่านทางผู้ประกาศหรือว่าประกาศศกของพระเจ้าผ่านทางเทวดานะครับก็มีเรื่องราวที่ถูกบันทึกเอาไว้ผ่านทางความฝันนะครับที่พระองค์มาในฝันทำให้ ผู้คนนั้นได้รับการแจ้งบอกจากพระองค์ถ้าเรานึกถึงเรื่องของ นักบุญยอแซฟก็ดีนะครับในการรับพระแม่มารีเป็นพระมารดาของพระเจ้าหรือว่าในเรื่องของ โหราจารย์นะครับในยุคนั้นก็พระองค์ก็ใช้การแจ้งบอกผ่านทางเรื่องราวในความฝันด้วยนะครับสถานการณ์ต่างๆในชีวิตนะครับผ่านทางคำแนะนำผ่านทางการใช้ญาณหยั่งรู้นะครับหรือว่าแม้จะเป็นในเรื่องของความปรารถนาในหัวใจ ซึ่งบวกกับความเข้มแข็งของชีวิตเราเนี่ยพระเจ้าก็ใช้วิธีการต่างๆเหล่านี้ในการสื่อสารกับพวกเราเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในทุกๆวันนะครับอาจจะเป็นคนรอบข้างเราก็ได้ที่พระเจ้าใช้มาสื่อสารกับเรามาบอกกับเราหรือว่าจะผ่านทางเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตแล้วก็เราได้ยินเสียงของพระว่าพระองค์ต้องการที่จะบอกเรานำเราไปในทิศทางใดเช่นที่เรากำลังอย่างที่พี่อนันต์บอกนะครับว่าข่าวทุกวันนี้เราก็พบในเรื่องของการฉ้อโกงในเรื่องของกระบวนการต่างๆที่อาจจะไม่ดีนักเนี่ยก็ใช้สถานการณ์ต่างๆเหล่านี้มาไต่ตรองได้นะครับว่าพระเจ้ากำลังจะบอกอะไรกับเรากำลังสอนเราในเรื่องของความซื่อสัตย์อย่างไรกำลังสอนเราในเรื่องของการมี ความหวังดีต่อเพื่อนพี่น้องอย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่น่าขบคิดแล้วก็พระเจ้าก็อาจจะใช้เรื่องราวรอบข้างเราในทุกๆด้านเลยที่จะตรัสบอกแล้วก็นำชีวิตของเราอยู่ครับ แล้วก็ท้ายที่สุดนะครับ ใน บทนี้ผมชอบมากนะครับของเดทริชบอนฮอฟเฟอร์นะครับเขาบอกว่า ขอให้พระเจ้าเนี่ยนะครับผ่านทางความเมตตาของพระองค์ได้นำเรา ตลอดระยะเวลานี้นะครับที่เรามีอยู่บนโลกใบนี้แต่เหนือสิ่งอื่นใด ขอให้พระองค์นั้นได้นำเราไปสู่ ชีวิตของพระองค์ นั้นเป้าหมายปลายทางของเราจริงๆเนี่ยเวลาที่เราสวดภาวนาวอนขออะไรก็ตามจากพระเนี่ยท้ายที่สุดนะครับมันเป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราจะขอให้พระนั้นได้นำเราไปสู่ชีวิตของพระองค์ไปสู่อาณาจักรของพระองค์หรือว่าไปสู่ความรักความเมตตาแล้วก็ความดีงามของพระเจ้านั่นเอง แล้วก็ท้ายที่สุดนะครับขอให้เรานั้นได้มีความเชื่อมั่นแล้วก็แสวงหาพระเจ้าอยู่เสมอๆนะครับเพราะว่าพระเจ้านั้นก็ ดำเนินชีวิต แล้วก็นำเราอยู่ในทุกๆช่วงเวลาของชีวิตเรา เพียงแต่ว่าเรานั้นต้องแสวงหาแล้วก็ใช้ความเงียบใช้การภาวนาใช้ความสัมพันธ์ที่ดีที่เรามีกับพระเจ้านั้นนะครับ เพื่อที่เรานั้นจะได้ยินเสียงของพระมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะได้เข้าใจว่าพระเจ้านั้นกำลังนำเราไปสู่ทิศทางใดของชีวิตในแต่ละช่วงเวลาที่เรามีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ก็หวังว่าการแบ่งปันของผมจะมีประโยชน์ และก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตของพวกเราได้เป็นอย่างดีนะครับ